สวัสดีค่ะ คนเราจะมองข้ามสิ่งที่ง่ายที่สุดเสมอ บางครั้งมองข้ามสิ่งที่เรามีอยู่ในตัวของเรา แล้วก็ไปแสวงหาสิ่งภายนอก แล้วก็แสวงหาไปเรื่อยๆ กว่าที่เขาจะหมดแรงในการแสวงหา แล้วกลับมารู้ว่าจริงๆสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันอยู่กับเขาอยู่แล้ว แต่เขาไม่เคยสนใจเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกับการที่เราแสวงหา การปฏิบัติหรืออะไรก็ตามแต่ไปเรื่อยๆ ตาม จิตใจของเราจะพาไป หรือจะบอกว่าตามกิเลสพาไปก็ไม่แปลกนะ เพราะจริงๆคนเราทุกวันนี้ก็อยู่ได้ด้วยตัวโลภะเจตสิก ซึ่งก็คือเป็นตัวหนึ่งที่เป็น เหตุแห่งทุกข์นะคะ ก็จะพาเราไปแสวงหา ถ้าจะเปรียบการแสวงหาทั้งหมดเนี่ย เป็นโรงเรียนแต่ละโรงเรียน เราก็ย้ายจากโรงเรียนนั้นไปโรงเรียนนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันอยู่ในบ้านของเราเอง จริงๆมันอยู่ใน ตัวของเรา มันใกล้กว่านั้นอีก มันอยู่ในตัวของเราเลย แล้วมันก็อยู่กับเราตลอดเวลา แค่เราไม่เคยมองเขาเลยนะคะ ความรู้สึกตัวเป็นคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าความรู้สึกตัวนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ ที่สุดของที่สุดที่จะพาเราไปถึงความ สงบ ประณีตระงับ และก็ ความรักที่มีเมตตาต่อกัน ในทุกสรรพสิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนกลับมาที่ความรู้สึกตัว ถ้าเราเปรียบโรงเรียนที่พูดทั้งหมดสิ่งที่เราแสวงหาทั้งหมดอะจริงๆก็คืออยู่ในกรอบของถังขยะใบหนึ่งเองนะ แค่ว่ามันมีขยะ ต่างๆหลากหลาย ขยะ ดี ขยะไม่ดี ขยะที่จะเอามาใช้ได้อีก หรืออะไรก็ตามแต่ เราก็วนเวียนอยู่กับขยะถุงต่างๆที่อยู่ในถังนั่นแหละค่ะ อีกนานเลยกว่าที่เราจะรู้ว่าสิ่งที่เราตามหามันไม่ได้อยู่ในถังขยะนะ เมื่อไหร่ที่เรารู้เราก็จะไม่สนถังขยะนั้นอีกเลย เพราะฉะนั้นอยากให้ เพื่อน ทุกๆท่าน สำรวจสิ่งที่มีอยู่แล้วกับตัว ความสงบภายใน ความรู้สึกตัว เป็น สิ่งที่จะจูงมือเราไปเข้าไปหา ความลับของธรรมชาติที่อยู่ในตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกตัว เพิ่มขึ้นวันละนิดเท่านั้นเองค่ะ ในทุกกิจกรรมที่คุณทำ คุณไม่ต้องไปหลีกลี้หลบเร้นที่ไหนเลย ใช้ชีวิตปกติอยู่กับผู้คนปกติอยู่กับสิ่งกระทบที่มี เพียงแค่คุณรู้สึกตัวเมื่อมีปฏิกิริยาของ กายเกิดขึ้น แสดงว่าจิตได้ก่อเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะเย็นร้อนอ่อนแข็งของกาย ความตึงของกล้ามเนื้อ อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น ความเผานิดๆ เราก็สัมผัสได้ ถ้าจิตมันกระดิกเนี่ย กายมันขยับแน่นอนนะคะ ฝึกความรู้สึกตัวเรื่อยๆ ผ่านความการยืนเดินนั่งนอน แล้วเมื่อไหร่ ไม่นานนะคะ เราจะรู้สึกเอง อย่างเช่นสมมุติเราฝึกว่า ขยับ ไปรู้สึกไปเดินไปรู้สึกไปอะไรไปรู้สึกไปพอวันหนึ่งมีปัญหาเข้ามาให้เรามุ่นนะมือเราจะปัดไปเองเท้าเราก็จะขยับไปเองคือมันตัดบทจากตรงนั้นมาสู่ตรงความรู้สึกตัวทันทีแบบอัตโนมัติเพราะอะไร เพราะเราใส่สัญญาเราไปสร้างความเคยชินของจิตแล้วก็สัญญาใหม่ทับลงไปในสัญญาเดิมที่จะมุ่นไปกวนอยู่ในถังขยะหรือถุงขยะใดๆเราก็จะกลับมาที่ความรู้สึกตัวทันทีเพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่สัญญานี้ซ้ำๆๆๆเข้าไปมันก็จะเริ่มสร้างความเคยชินใหม่หรือเป็นปกตูปนิสยปัจจัยใหม่ที่เสริมแล้วก็มีกำลังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสุดท้ายปุ๊บมาเจอปัญหาปุ๊บ จะดึงกลับมาทันทีโดยที่เราไม่ได้เป็นผู้ดึงไม่มีใครเป็นผู้ดึงเป็น เหตุปัจจัยที่เราเพาะบ่มและสร้างขึ้นใหม่ นะคะโอเคค่ะอาจจะยากนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะด้วยความหวังดีค่ะ